สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับ Wave 125นะครับ ปลาวาฬนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น สุดท้ายแล้ว ที่มันเป็นสติกเกอร์ สีเงินเนี่ย ไมค์มันจะเป็นสีแดง นะครับ ไมค์มันจะเป็นสีแดง นี่ เป็นรถ FC มาจากสมุทรสาครนะครับ อำเภอกระทุ่มแบน กระทุ่มแบนผมไปบ่อยอยู่ พี่แกขับอยู่แถวแถว ในเมืองกระทุ่มแบนแหละ ในอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ เอารถมาให้ผมดูแลแก้ไขให้ นะครับ อาการมาก็นี่ บูชสวิงอาร์มหลวม นะครับ แก้ไขรั่วซึม แล้วก็แก้ไขดัง แล้วก็ดูคลัตช์นะครับ นัดไว้นานแล้วนะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ทำให้เลย เพิ่งจะได้มารื้อทำอาทิตย์นี้แหละนะครับ ต้องขอขอบคุณ แรงศรัทธานะครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นนะครับ จากกระทุ่มแบน มาอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการก็น่าจะอยู่ประมาณ หลายกิโลอยู่ แล้วก็ค่ารถแท็กซี่น่าจะประมาณ500-600ครับกว่าจะไปถึงกระทุ่มแบน พี่แกนั่งแท็กซี่กลับ ตอนแรก จะให้แกนั่งรถเมล์กลับแกไม่นั่งนะครับ เพราะว่า มันมีรถเมล์อยู่สายอะไรไม่รู้ที่ไปถึงกระทุ่มแบนเลย นะครับ แต่เราต้องไปขึ้นจากตรงไหนนี่คือเรื่องใหญ่ พี่แกก็เลยบอกไม่เป็นไรช่างผมรีบ เพราะว่างานทางนู้นรออยู่เขาว่าแกก็เลยนั่งแท็กซี่กลับไป จอดตากแดดไว้น้ำมันยังไม่แห้งผมล้างอัดฉีดออกนะมันถึงดูได้ นี่ครับเสียงที่มันดัง นี่ประมาณนี้ พี่แกจะบิ้วใหม่ก็ได้ หรือจะทำเฉพาะจุดก็ได้ แกบอก ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมทำให้เฉพาะจุด ก่อน เสียงที่มันดังเนี่ย ฝนตกหนักนะครับวันนี้วันอังคารที่18 กุมภาพันธ์นะครับ ตกหนักมากเลย อำเภอพระสมุทรเจดีย์ตกหนักครับ เดี๋ยวผมพาลื้อดูครับลูกน่าจะเป็นรอย ตกหนักมากครับ ประมาณ20 นาทีแล้วเนี่ย ถอดสายไฟเซนเซอร์ไอเสียออกก่อนครับ ถอดปลั๊กหัวเทียนครับ ต้อง เอาละ พี่แกใจถึงมาก ก็มีมาบ่อยนะครับลูกค้าผมกับ สมุทรสาคร มีมาบ่อยมาก แล้วก็โซนทางปทุมธานี นนทบุรีก็มาบ่อย น็อตคอท่อหายไปตัวหนึ่งแกบอกให้ซ่อมให้ด้วย ซ่อมเกลียวแล้วก็เบิกมาใส่ให้ใหม่ด้วยเขาบอก ถอดน็อตแป้นหลีดก่อนครับ อันนี้คลิปนี้วิดีโอนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ย จะเป็นวิดีโอที่ผมคาดการณ์แล้วก็ ฟังเสียงนะว่าเสียงที่มันดังอ่ะแก๊ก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 อ่ะมันคืออะไร นะครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น ที่ ลูกสูบมันเป็นรอยมาครับแล้วรถน้ำมันเครื่องมันแห้ง นี่ครับ ตอนมานี่ดูไม่ได้เลย เนี่ยผมล้างออกนะครับ มันถึงจะดูได้ ซ่อมไม่ได้ครับ ไม่ล้างเลย นะครับ รถบางคันนี่เขาใช้งานหนักครับ เขาไม่มีเวลา พี่ๆท่านไหนที่ขับวินก็จะรู้ดีอยู่ เพราะว่า หนึ่งคือต้องหาเงิน สองคือ ต้อง รับลูกค้าประจำนะครับ ทุกวันนี้พี่ๆวินถูกกฎหมายก็อยู่ลำบาก นะครับ มีทั้งแก๊ปวิน มีทั้งโบ๊มีอะไรขึ้นมาแข่งขันกันหมด พี่วินลุง คุณลุงวิน คุณตาวินที่อายุเยอะๆหน่อย นี่น็อตตัวนี้ก็เกลียวรูดมา แกบอกอยู่ว่า มันหายมา ที่ ไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เป็น เปิดแอปเปิดอะไรไม่ได้ ก็จะสูญเสียรายได้พวกนี้ไปเยอะนี่น็อตข้างเสื้อก็รูด น็อตข้างเสื้อรูด2ตัวเลย เดี๋ยวซ่อมให้ใหม่ 1 2 3 4ต้องซ่อม 5กับคอท่อ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เขาทำกันยังไง น็อตข้างเสื้อเกลียวรูด ผมจะถอดดูให้ใหม่ครับ สองข้างเลย ดูพัดให้ด้วย ไส้ในค่อยทำทีหลังครับ ชุดข้าง เดี๋ยววันนี้จะมาไล่ข้าง คัดโซ่ราวลิ้นแล้วก็หัวบน ถอดฝาสูบผมไม่รับงานเกินตัวแล้วนะครับ พี่ๆท่านไหนรีบมากจนเกินไปผมไม่รับแล้ว เพราะว่าผมต้อง เซฟตัวผมเองด้วย มันทำเกินตัวมากไม่ไหวครับ มันจะตายก่อน ทำให้มันพอดีกับแรงเราดีกว่า เปิดน็อตฝาสูบแล้วไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า ไอเสียงที่มันดังเนี่ย มันจะเป็นไปตามที่ผมคาดการไว้ไหม โอ้ เขาอัดกาวมาแน่นมับเลย นี่ครับ รถใครก็แล้วแต่เด้อที่มันเป็นปลั๊กเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องแบบเนี้ย เดี๋ยวจะมาให้เทคนิค อย่าไปกดเลยนะครับห้ามบีบนะ ถ้าบีบลงไปเลยถ้ารถใช้งานมานานๆเนี่ยถ้าเรากดลงไปปุ๊บ ตรงนี้มันจะหัก ให้ใช้ซี่ลวดที่เราเกียร์แหลมไว้อะ งัดออกก่อน งัดเขี้ยวมันออก งัดที่มันนี่มันจะมีปิ้นล็อกอยู่นี่ งัดตัวนี้ออก แล้วก็ใช้เหล็กงัดยางงัดออก นี่ครับมันถึงจะไม่หัก ถ้าเราบีบเลยหักแน่นอน ห้ามบีบ ห้ามบีบตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยถ้าบีบตรงเนี้ยมันจะหักตรงนี้ หักแถวนี้ ให้เรางัดตัวนี้แล้วก็ดึงขึ้น เป็นการถนอมปลั๊กครับ เลขไมล์นี่น่าจะนับไม่ถ้วนแล้วรถคันนี้ นะ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าลูกมันจะเบรกมาจริงไหม นะครับ อาจจะเบรกเพราะตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องตันก็เป็นไปได้ หรือ อาจจะเบรกเพราะ น้ำมันเครื่องขาดก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นั่นเห็นไหม นี่ จากประสบการณ์ของผมนี่ผมไม่ ฟังเสียงผมรู้เลยเวฟปลาวาฬเพราะว่า มีให้ทำทุกอาทิตย์ ที่ไม่ได้ทำวิดีโอลง YouTube ก็เยอะ เนี่ยครับเสียงที่ดังตอนเร่งแก๊ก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 เห็นไหม นี่แหละ เกิดจากตัวนี้ นี่ครับ เสียงนี้แหละที่มันทำให้ดัง ชุดโซ่ราวลิ้นก็ยังใหม่ๆอยู่ ยังนิ่มอยู่เลย อ๋อเสื้อยังใหม่อยู่ น่าจะคว้านไซส์ต่อไปได้อยู่ครับ กดเอากิ๊บล็อกออก เป็นแทบจะทุกคันเลยนะเวฟปลาวาฬรุ่นนี้ เนี่ยครับ นี่เครื่องชอบร้าวตรงนี้ ร้าวตรงนี้เลย นี่คันนี้ก็ร้าวแล้ว ร้าวสองที่เลยครับเนี่ย ร้าวที่นี้นี่ ร้าวจุดนี้นะครับ ร้าวจุดนี้ลงมาตรงนี้เลย นะครับคันนี้น่าจะได้จอดยาวหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ยแตก ต้องผ่าไปเชื่อมอีกแล้ว รอยร้าวของเครื่องนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ล้างออกไม่รู้เลยนะครับผมจะบอกให้เนี่ย ทุกคันแตกหมดเนี่ย เห็นไหม นี่ครับแตก ตรงนี้ก็มีรอยร้าวมันไม่ใช่รอยแม่พิมพ์นะ มันเป็นรอยร้าวของเรือนเครื่องยนต์เลยนะเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วก็ทำไปคันหนึ่ง อาทิตย์นี้เจออีกแล้ว ไม่รู้ว่ามาไซส์อะไร ใส่ลูกแท้มาเหมือนกัน เบรกทั้งบนทั้งล่างเลยครับ อันนี้ด้านบน นี้ด้านล่าง เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง เดี๋ยวผมถอดเหล็กพักเท้าเดี๋ยวพาไปถอดดูตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องเลย ยังไงก็ต้องผ่าครับ ถ้าไม่ผ่าไม่จบแน่รถคันนี้ เดี๋ยวถอดเหล็กพักเท้าก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับว่า รถที่เปลี่ยนลูกสูบมาใหม่ๆลูกมันก็ยังไม่เก่ามากนะเสื้อเขาเปลี่ยนมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้ ดูสีเสื้อกับสีฝาสูบมันไม่ เหมือนกันเลยครับ เสื้อสูบสีมันยังใหม่กว่า เห็นไหม แผ่นชาร์จปลาวาฬจะมีหลายรุ่นเห็นไหมอันนี้จะเป็นรุ่นแผ่นชาร์จเล็กอีกแล้ว มันจะตันไหมเดี๋ยวรอดูกันตะแกรงกรองน้ำมันเครื่อง พี่แกบอกว่าเพื่อนแกทำให้มานะรถคันนี้ จะเรียกพี่ก็ได้เรียกป๋าก็ได้แกอายุเยอะแล้วน่าจะประมาณ จะ60แล้วแหละดูทรง หรือไม่ก็60ใช้งานหนักช่างรถผมใช้งานหนัก ช่างดูให้ดีเลย บรรทุกปุ๋ยทีละ 3-4 ลูก เอาปุ๋ยไปส่ง ใช้งานหนักมาก เครื่องใสไหม ใสอยู่นะ เห็นอย่างนี้เก่าแต่ภายนอกนะครับ ข้างในใสดีอยู่ ดูแลรถดีอยู่ข้อรวมไหมเบ้า ลูกปืนข้อเหวี่ยงรวมดีอยู่ แน่นหลวมหรือไม่แน่นไม่รู้เดี๋ยวดูเช็คดูก่อน เหมือนเขาเพิ่งจะทำมานั่น ชามคัดมันดีอยู่ครับมันแน่นดีอยู่ ผมดูตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องก่อนเลยทำไมมันถึงลูกสูบติด เอาอีกแล้ว เจออีกแล้ว กับตาเลยครับ เอาอีกแล้ว ตันอีกแล้วครับ นี่มันขึ้นแค่ตรงนี้ตรงเดียวเนี่ย มีจุดที่มันขึ้นได้นิดเดียวเนี่ยเห็นไหม ที่มันไม่ตัน ดู ตกน้ำตายกันหลายคนแล้วตอนนี้ ทำแล้วไม่สะอาด สะอาดไม่พอครับ MNX คันที่ผมลงคลิปไปเมื่อวันสองวันก็เหมือนกัน ก็เป็นเหมือนกัน เป็นเหมือนกันครับ เนี่ย เป็นเหมือนกันกับ MNX คันนั้นเลย ทำเครื่องมาใหม่ แต่ลูกสูบก็ติดได้เหมือนกัน ไม่ได้เกี่ยวกับว่า run-in หรือไม่ run-in นะครับ บางทีคว้านฟิตเกินไปก็ติดได้ ไม่ run-in ก็ติดได้ ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องตันก็ติดได้เหมือนกัน นี่แหละคือสาเหตุสำคัญที่ คว้านลูกสูบมาใหม่แล้วเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนลูกมาใหม่แล้วลูกก็ยังเบรกลูกก็ยังติด นะครับ เพราะว่า ปั๊มเนี่ยมันไม่สามารถดูดน้ำมันได้ อย่างสม่ำเสมอแล้วแรงดันน้ำมันเครื่อง แรงดันปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ย มันก็ไม่ดีพอเพื่อที่จะขีดออกจาก รูเก็ตที่มันอยู่ตรงข้างเรือนเครื่องยนต์ ที่ขีดใส่ปลอกสูบได้ นะครับ นี่ครับนี่รูนี้ อันนี้ผมมีแท้งเวฟ125เก่าอยู่อันนึง ยังไม่ได้ทำให้เขาเลย FC อยุธยาเนี่ย นี่รูนี่แหละ นี่ครับ รูนี้มันจะขีดน้ำมันใส่ปลอกสูบใส่กระโปรงลูกสูบ เนี่ยมันจะเข้าตรงนี้ เนี่ยครับมันน่าจะเข้าจากตรงนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนี่ มันจะนี่ตรงนี้จะใส่บูทตรงนี้จะใส่บูทตรงนี้จะใส่น็อต นี่ครับตรงนี้ ประมาณนี้แหละ ก็ชี้ชัดได้เลยว่า นั่นแหละที่ทำมาแล้วลูกสูบติดก็เกิดจากสาเหตุเดียวกันหมด ครับ เดี๋ยวขอโทรคุยกับพี่เจ้าของรถก่อนว่าจะให้ผ่าเลยหรือเปล่า นะครับเพราะว่าไม่ผ่าก็ต้องยอมรับให้ได้ว่า มันรั่วซึมนะ ประมาณนี้ครับชุดคลัตช์ดีอยู่น่าจะไม่ได้เปลี่ยนหรอกเขาทำมาใหม่แล้ว เดี๋ยวก็จะมาเช็ครั่วซึมเช็คดังเด้งแค่นั้นเอง สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าวันข้างหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป นะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ FC ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ฝนแรกนะครับ ฝนแรกถ้า ไม่โดนได้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันมีแต่สารพิษมีแต่สารเคมีที่มันลอยอยู่ตามอากาศ แล้วน้ำฝนน่ะมันชะล้างฝุ่น PM 2.5 มาแล้วถ้ามาโดนตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นไข้หวัดได้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคน รักษาสุขภาพ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ